สวัสดีครับผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นรถครอบครัวนะครับหรือรถ SUV นะครับผมวันนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Pajero นะครับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Pajero ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับหรือจะเป็นรุ่นในส่วนของรุ่นรุ่นนะครับจะเป็นรุ่น จี ที นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับในส่วนของแรงม้าตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วนะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ นี่นะครับ สำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ อ่าเป็นรถที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ น่าใช้มากนะครับในส่วนของ ราคานะครับราคา Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ในส่วนของรถจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจะเป็นเครื่องบล็อกใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วนะครับ นี่นะครับผมพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับนี่นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้จากโรงงานนะครับจะมีเป็นไฟซีนอนนะครับผม ในสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นที่ฉีดน้ำทำความสะอาดของ ตาไฟหน้านะครับจะมีมาให้นะครับจากโรงงานทั้งซ้ายและขวานะครับนี่นะครับ ในส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานเลยนะครับนี่นะครับ คันนี้จะเป็นขาวมุกนะครับรถถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับขนาดยางนะครับจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวคันนี้ เราจะทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ สำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ภายในนะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างสะอาดมากนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของภายใน อ่าเดี๋ยว อีกสักครู่นะครับ ในส่วนนะครับประตูหน้านะครับก็จะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าอุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะ แถวสองนะครับ อ่าดูจากสภาพเบาะนะครับ พลาสติกที่คลุมมาจากอ่ารถใหม่ป้ายแดงเจ้าของเขายังไม่มีการแกะเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ นี่นะครับแผงประตูหลังนะครับ นี่ นี่นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมพาดูในไอ ในส่วนของท้ายรถนะครับ สำหรับ Mitsu Pajero คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับจะเป็นรุ่น จี ที นะครับ นี่นะครับจะเป็นรุ่น จี ที ก็คือจะเป็นตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้อยู่สี่จุดนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ นี่นะครับอันนี้ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับในส่วนของกล้องถอยถอยหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผม จะพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับภายในรถนะครับ Pajero ปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ดูนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนความเดิมของรถนะครับไม่ว่าจะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิม หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ หัวน็อตฝาท้ายยังไม่มีแกะเลยนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะก็คือสามารถพับได้นะครับ นี่นะครับ พับได้เป็นอันนี้จะเป็นแนวราบเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในในส่วนของด้านเครื่องมือนะครับก็ถือว่าค่อนครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับอุปกรณ์นะครับ รถของเราเราเน้นเดิมนะครับดูพลาสติก หลังรถยังอยู่ครบหมดเลยนะครับในส่วนพลาสติกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของ ด้านข้างรถนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับสีขาวมุกนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ แต่ว่าในส่วนของยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสี่เส้นนะครับ นี่นะครับดูภายในนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ดูสภาพเบาะในส่วนของเบาะแถวสองนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของประตูด้านหน้านะครับ วิธีการดูอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับถ้าเป็นรถปี อ่า อ่าสำหรับ Mitsubishi นะครับสำหรับ Mitsubishi ถ้าเป็นตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าวิธีสังเกตง่ายๆอย่างก็คือ เบาะคู่หน้าต้องปรับไฟฟ้านะครับจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านี่นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้า ภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับเสียงประตูรถเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยว สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างขัดสีให้จะค่อนข้างสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ สำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในด้านห้องเครื่องยนต์นะครับ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยก็ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เอ บี เอส นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟหน้าเป็นซีนอนจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าซีนอนจากโรงงาน สำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี ระบบ Common Rail นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของแรงม้า ตัวนี้จะได้เป็นที่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ โอเค ในส่วนคานหน้านะครับ คานหน้าของเราเราก็เน้นรถเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับ ดูดูได้นะครับ รถของเรา เน้นรถเดิมไม่มีชนนะครับ ส่วนคานหน้านะครับ เรารับประกันให้นะครับ ในส่วนเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาชมในส่วนของด้านในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมภายใน ภายในรถนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมถือว่าเขาดูแลได้ค่อนข้างดีนะครับ ดู อันนี้นะครับพลาสติกหุ้มจากโรงงานจากตัวรถป้ายแดงนะครับ มีบาร์โค้ดอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ มีบาร์โค้ดอยู่เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ สำหรับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ จะเป็นรุ่น สองจุดห้า จี ที นะครับ ในส่วนของแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ วิธีดูนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเนี่ย เบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้เลย <coughs> นี่นะครับ ในในส่วนด้าน ประตูนะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็จะมี ระบบ central lock มาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ นี่นะครับ central lock มาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกมากนะครับ ในด้านของ เรือนไมล์นะครับ คันนี้ รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับ นี่นะครับ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโล ในของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมี Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่นะครับ Cruise Control คือเราเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ อ่า ในด้านของแอร์นะครับ นี่นะครับ นี่สตาร์ทเครื่องนะครับ สำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ก็จะเป็นระบบ Air Auto นะครับ ในส่วนของด้านเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียง Alpine นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีเซ็นเซอร์ มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมีเป็นระบบของเกียร์ที่เป็นบวกลบได้นะครับ นี่นะครับสามารถ change เกียร์ได้เพราะว่าเป็นเกียร์บวกลบนะครับ เครื่องเสียงเป็นอัลพายนะครับจากโรงงาน แล้วก็ในด้านความปลอดภัยก็ Airbag เอ บี เอส ครบหมดนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ นี่นะครับมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ มีกระป๋องมาให้เรียบร้อยมีที่วาง วางแขนมาให้นะครับ มี ที่ ใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะแถวสองนะครับ นี่นะครับแอร์แอร์ถือว่าค่อนค่อนข้างเย็นนะครับ สบายมากเลยนะครับ เบาะแถวสองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ นี่นะครับเบาะสามารถพับได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ พับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับเพื่อขึ้นไปโดนเพื่อขึ้นไปแถว เพื่อขึ้นไปนั่งแถวผู้โดยสารแถวสามนะครับนี่นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารแถวสามนะครับก็จะมีแอร์นะครับแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับตู้แอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตู้แอร์มีครบนะครับ นี่นะครับตู้แอร์มีที่วางแก้วมาให้หมด นี่นะครับ มี belt มาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านความปลอดภัยของ เบาะแถวสามนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เบาะนะครับสามารถปรับปรับได้อยู่สองข้างนะครับนี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ นี่นะครับ เบาะก็ถือว่านั่งสบายนะครับในส่วนของเบาะแถวสอง ก็มี belt มาให้อยู่สามจุดนะครับ มี belt ตรงกลางนะครับ belt belt ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ มี part number มาให้เรียบร้อยไอ้ถุงยังไม่แกะเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่นะครับ เจ้าของเขายังไม่แกะเลยนะครับ เบาะก็ถือว่านั่งสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ครบหมดเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของราคานะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถ เอส ยู วี นะครับหรือจะเป็นรถ รถเจ็ดที่นั่งนะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับอ่า Mitsubishi Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับตัวนี้นะครับ อ่าจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับแรงม้าถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับเราขายที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับขับรถฟรีเก้าสิบวันนะครับ นี่นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ขับรถฟรีเก้าสิบวันนะครับไม่ต้องยังไม่ต้องผ่อนนะครับ ในส่วนของ ค่างวดนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับหกปีนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับหกปีนะครับ ในส่วนของห้าปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ บาทนะครับห้าปีนะครับ ในส่วนของสี่ปีนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบแปด บาทนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ <coughs> สำหรับรถครอบครัวนะครับอันนี้จะเป็นอีกทางเลือกนึงนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า จี ที นะครับในส่วนแรงม้าจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ โปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันนะครับมีมาให้อีกนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการ เซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านท่านเลยนะครับ หรือในเรื่องส่งมอบรถนะครับเราก็มีมีบริการนะครับส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ